ช่วงนี้เป็นเพลงไอ้นี่สบายดีบอสนะครับและช่วงเปิ้ลนาครศิลาชัยกันต่อครับ อ่าหน้าไปได้ครับ
พุทธศาสนา
ต่อไปนะครับ
ไปกันเลย
เช้าลืมตาขึ้นมาก็เจอแต่เรื่องเดิมๆก็ไม่มีใครมาเติมชีวิตให้เป็นเรื่องราว ออกไปที่อื่นเจอใครมากมายไม่มีกำลังใจที่ไหน เลยเจอตรงนี้อยู่ข้างกายจกส้มตำบางครั้งก็กินแมล
เด้อลูกเด้อ
ง ก็ไม่คิดถึงกัน เป็นเพื่อนซีกัน เจ ไอ้นิดสำบายดีบ่ ไอ้นิดสำบายดีบ่ หายหัวไปหายไปไหนมีคนที่รักกันไม่มีวันที่ดีด้วยดี ไอ้นิดสะไปอยู่ไส ไอ้นิดเจ้าไปอยู่ไส หายหัวไปหายไปไหนมีบางคนที่แค่อยากจะเจอหน้าแกจังเลย ดูแลอย่างดี ที่เจอใครคนนั้น จะคอยเป็นห่วงกัน ไม่ทิ้งกัน ไปไหน ไอ้นิดสบายดีบ่ ไอ้นิดกำลังมีเคราะห์ ทำอะไรให้ระวังมีคนกำลังตามไม่ว่ายามแกนอนอยู่นิด ไอ้นิดสบายดีบ่ ชีวิตแกกำลังมีเคราะห์ ทำอะไรให้ระวังเพลงรอไว้เลยเก็บรอไว้เลยเต็มเต็มที่เท่าที่
บ้าน
เมื่อวานตอนเช้า
บ้านตอน
คนที่ย่องเข้าไปชกเมียคนอื่น คนที่พาเมียฉันหนีไปทางหน้าปากซอย
เป็นความสำเร็จก็ได้นะครับ
ไส้หรือเปล่าฮะไส้มึงหรือเปล่าไอ้เมียคือ เมียกู แต่เมียเมีย
เราคืนมา
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้นะคะ
วายาปยาบริโสยวานิปทาเป็นคนของพยาไปจนกว่าจะสำเร็จนะครับ
ทุ่มเท
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับไปกันที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารที่จังหวัดนครพนมครับที่มีพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวลาวพากันไปกราบไหว้บูชาพระอุรังคธาตุหรือกระดูกส่วนหน้าอกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่บรรจุอยู่ภายในองค์พระธาตุพนมกว่า สองพันห้าร้อย ปีพร้อมร่วมกันเวียนเทียนเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันวิสาขบูชานี้นะครับลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หนังสือเป็นเสมือนคลังที่รวบรวมเรื่องราวความรู้ความคิดวิทยาการทุกด้านทุกอย่างซึ่งมนุษย์ได้เรียนรู้ได้คิดอ่านและเพียรพยายามบันทึกภาษาไว้ด้วยลายลักษณ์อักษร หนังสือแพร่ไปถึงที่ใดความรู้ความคิดก็แพร่ไปถึงที่นั่นหนังสือจึงเป็นสิ่งมีค่าและมีประโยชน์ที่จะประมาณมิได้ในแง่ที่เป็นบ่อเกิดการเรียนรู้ของมนุษย์ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว